ทำไมไข่ไก่สดต้องไข่ไก่สด Cage Free จาก CP Selection ที่นี่เรามีพื้นที่กว้างๆ ให้แม่ไก่มีอิสระแบบธรรมชาติตามหลัก Animal Welfare เราเลี้ยงดูแม่ไก่ทุกตัวอย่างดีในโรงเรือนแบบปิด Biosecurity High-Tech Farming สดกว่าเพราะมาจากแม่ไก่สายพันธุ์คัดพิเศษจากอเมริกา ที่เลือกแล้วว่าให้ไข่ที่มีคุณภาพและสดกว่าสายพันธุ์เดิม ที่สำคัญไข่ของเราปลอดภัย 100% ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะและฮอร์โมนในแม่ไก่ เราอยากให้คุณได้ลิ้มลองไข่ไก่สด Cage Free CP Selection ไข่ไก่สดปลอดสารจากแม่ไก่ที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ มาตรฐานระดับส่งออก